สวัสดีค่ะ วันนี้เทศบาลเมืองดอกคำใต้นะคะ มาเชิญชวนพี่น้องประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันค่ะ อีกแค่ สาม วันเท่านั้นนะคะ เรียกว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว ที่เราจะเข้าสู่วันเลือกตั้งนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะสำหรับขั้นตอนการเลือกตั้งนะคะ อันดับแรกเลยถ้าเราไปถึงสถานที่เลือกตั้งแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยไปดูรายชื่อแล้วก็ลำดับของเราก่อนนะคะ สอง ก็คือแสดงบัตรประจำตัวประชาชนต่อเจ้าหน้าที่นะคะ คณะกรรมการเลือกตั้งนะคะ สาม รับบัตรเลือกตั้งค่ะ สี่ เดินไปที่คูหานะคะ แล้วก็ทำเครื่องหมายกากบาทนะคะ ในหมายเลขของผู้สมัครในบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะคะ และก็ทำเครื่องหมายกากบาทนะคะ ในพรรคการเมืองลงในบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องเป็นคนพับบัตรเลือกตั้งเอง หย่อนบัตรเลือกตั้งเองลงในกล่องนะคะ แค่นี้ก็เรียกว่าเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งเสียงของทุกท่านมีความสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ